โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม HON นะครับวันนี้ผมมี 5,000 ทองนะครับ แต่ผมจะเปิด 2,000 พอนะครับ <laughs> มาดูว่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวเหลืออีก 3,000 เอาไว้ทำอีกคลิปหนึ่ง <laughs> นี่ เราดูกันนะว่าเราจะได้อะไรนะครับ 3,000 ทองเราโอ้โหเฮียเปิดมากระตุกอะไรเวน คลิปนี้ดูยาวนะผมโอ้โหตัวอีกอะ เอ้ยกล่องหน่อยเว้ย แต่จริงๆอวตารผมว่าใกล้จะได้อย่าพูดว่าใกล้ได้ครบเลย ประมาณ 70% แล้วกันอีก 30% ยังไม่ได้นะครับ โอ้โหเฮียแม่งลงตัวด้วยเฮ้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 ย เฮียมาว่ะกล่องทองไอ้กล่องเพชรว่ะ สีแชทสีขาวว่ะเฮ้ยเท่ว่ะ มีใครใช้วะสีขาวอะ มาอีกแล้วรัวๆว่ะสแมกดาวนะครับเมื่อกี้สแมกดาวเอ้ยมาว่ะเอ้ยมัน เป็นมันใช่เหรอวะมันลงรัวๆเลยว่ะ โอ้โหสีชั้นมาอีกแล้วเฮีย เอ้ยทำไมไม่ได้อวตารเลยได้แต่สีชั้นนี่ อีกกล่องไปอีกกล่องไปมาอีกกล่องแล้วเออหือรัวจัด โอ้โหอันนี้คอลแลปเต็ดนะครับ มาอีกกล่องมามาอีกกล่องมา อ๋ออีได้เยอะแล้วสัตว์เอาตั๋วไปเถอะรอบนี้โอ้ยโอ้โห ฮะ วิสเลเยอร์ร่าง POG อุ้ยลงรัวจังอะ เชี่ย รัวจัดอะ มาแล้วเนี่ยชมไงพอชมปุ๊บ สัตว์ส่งตั๋วมาให้เลย โอ้ยมารัวจัดมาดิอะไรอะ The Dark Lady นะครับโอ้โห ตัวนี้ก็เก่งนะ ถ้ามีพวกอะ ไม่มีคนเลี้ยงเล่นเกิดยากนะครับแรง 1,800 เนี่ยอยู่ยากนะ ตอนผม 1,500 เนี่ยผมออกเบอร์เซิร์กไล่หวดเลยไอ้เหี้ยพอแรงสูงขึ้นมาโอ้โหมูนควีนร่างการินามาเนี่ย เหี้ยตำนานจัดร่างกันน่ะ สมัยก่อนนี่จำไม่ได้นะมันต้องทำกิจกรรมมันต้องเล่นอะไรไม่รู้ แต่งี้ก็คิดถ้าเขากลับมาเปิดจริงๆก็ ถ้าเขาดูแลดีนะครับแบรนด์จริงจังหน่อยหรือว่าซีเรียสเรื่องการแบบ โปรอะไรเงี้ยมันก็แจ๋วอยู่แต่ก่อนเซิร์ฟไกน่าเจอทั้งโปรเจอทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โห พอมันมีโปรนะมันมีโปรยิงเซิร์ฟนะยิงให้เซิร์ฟแบบวิ่งเดินกลับฐานแล้วมันก็เล่นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย โอ้ปั๊มแรงสนุกเลย เนี่ยครับเหลือพันทองนะครับผม มาวะ มาวะไอ้เหี้ยกล่องเพชรว่ะ เหี้ยคุ้มแล้วเนี่ย1,000 ทองได้2 กล่องโอ้โหไอ้เหี้ย ซื้อเอาได้ครับผมมาตามเมื่อกี้ มีขายนะครับ Master Arm นะเมื่อกี้ อันนี้นินเอ้ย POG ออกบ่อยจังวะ ถ้ามีทองเยอะผมแนะนำอย่าไปซื้อตัวครับเอามาสุ่มดีกว่าคุ้มกว่าแต่ว่ามี 2,000 ทองเนี่ยใช่ไหม แบบถ้าซื้อ 2,000 ทองอาจจะได้ประมาณ 4-5 ตัวแต่มาสุ่มน่าจะได้เยอะกว่า 4-5 ตัวแน่นอน เนี่ยดูผมได้รัวๆ 2,000 โก The Dark เนี่ย The Dark มา2 skin แล้วอะ เดี๋ยวเหลือไว้ 3,000 นะเอาไปทำคลิปหน้าต่อนะ 3,000 เนี่ย ตอนแรกผมมีโกประมาณ 20,000 ผมมีโก 50,000 นะผมเอาไปซื้อสร้างไอดีเล่นหมดละ <laughs> เอาไปซื้อรีซื้ออะไรเล่นหมดละ นะครับ โอ้โห เริ่มไม่ออกครับเริ่มลงตัวรัวๆแล้ว มาว่ะ รอบนี้ต้องมาแล้ว Mission Hack ไอ้เหี้ย POG อ่ะ POG ออกบ่อยนะ เห็นปะผมได้ POG บ่อยจัดเลยนะครับ เมื่อกี้อะไรอ่ะหวานนะ มาว่ะ ตั๋วล้วนๆแล้วนะวันนี้กล่องทองไม่ออกเลยออกแต่กล่องเพชรนะ โอ้โหอะไร ว่ะเอ้ย กล่องทองมาหน่อยป้ามันไม่ออกเลยนะ 2,000 แล้วนี่เออมาว่ะ ฮะ เฮ้ย กล่องทองผมครบทุกตัวแล้วเหรอ เฮีย ไอ้เหี้ยกล่องทองผมครบแล้วว่ะ เอาว่ะเฮีย อ่ะ รู้กูได้กล่องทองครบแล้วไงไอ้เฮียลงกล่องทองรัวๆเลยจังหวะนี้ กล่องทองครบแล้วนะ เว้อครบตอนไหนวะเนี่ย โอเคป่ะเดี๋ยวเรามาที่ตั๋วต่อครับตั๋วเรามีอีก 1,000 นะครับ ยาวๆคลิปเนี้ยสุ่มไปยาวๆ 2,000 แต่ยาวต่อคลิปหน้า 3,000 เว้ย <laughs> เหลือไปทำว่าโอ้ยเมื่อกี้ได้ตัวอะไรอะตัวมันไอ้ที่มันสกิอันติมันยิงชิ่งอะผมไม่รู้ชื่อมันชื่อเพจไรเดอร์ ใช่ปะ มา โอ้ยแข็งว่ะ เมื่อวานผมก็เพิ่งเล่นไปนะแพ้ด้วยไอ้เหี้ยแพ้เบกเบนเบกเบนแม่งตีโคตรแรง เอ้ยลองกล่องทองปะเอาตั๋วมาเปิดเล่น สวย ไปกล่องนึงลงกล่องนึงลงกล่องนึงไปเอากล่องนึงกล่องนึง วิ่งตัว ได้กล่องเงินแล้วไหมโอ้โหได้ตั๋ว โอ้แข่งนี่แบบยิงแบบเบนไม่เข้าเลยเมื่อวานผมเล่นนะ โอ้ได้แต่หวานนะหวานเยอะแหละ อวตารผมใกล้ครบแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยเต็มกล่องทองละ เดดวูดว่ะ ตัวฮินนี่ตบทีเดียวตายมีรถเกาะเอ้ยลงกล่องทองเดี๋ยวโอ้โห เดดวูดนี่ก็เก่งนะบางทีตัวที่น่าเล่นมากเดี๋ยวไปทำคลิปเล่นให้ดูแล้วกัน แม้เป็นตัวที่แบบว่าตบทีหัวแตกอะ กันเบดกระเบดก็ คือทุกตัวมันเก่งหมดแหละครับแต่มันอยู่ที่คนเล่นนะคนเล่นถ้าคนเล่นแม่งโง่มันก็ กากอะฮีโร่อะ มันอยู่ที่คนเล่นนะว่าแบบบางตัวมันแต่อย่างว่าบางตัวมันกากจริงๆมันก็มีนะตัวที่เล่นจะเล่นให้เกิดขึ้นเล่นให้มันเกิดมันก็ยากอะ อย่างโซโลมอนอย่างเงี้ยโซโลมอนเนี่ย ผมว่ามันไอ้ตัวมันกากมากเลยนะครับแต่ถ้ามีเพื่อนดีๆมันอาจจะเก่งก็ได้นะ ถ้าคุณแบบ ลองเล่นคนเดียวแล้วแบบจะเล่นตัวอะไรเงี้ยมันลำบากนะมันต้องไม่ต้องเล่นเป็นตี้ครับ ยิ่งเป็นสายคอนเทนต์เนี่ยต้องหาเพื่อนเลย ต้องหาเพื่อนนะครับต้องมีเพื่อนเล่นด้วยอันเล่นยากครับอย่างผมเงี้ยผมเล่นกันแค่2คนแล้วกดเจอตี้5โอ้โหเฮียท้อดิรอเฮียอะไรประเด็น ยังไงมาเป็นทีมเยอะกว่าไงมันก็ต้องย่อมดีกว่ามาคนเดียวอยู่แล้วนะครับ ทีม2เจอทีม5อย่างเงี้ย5สมองกับ2สมองมันต่างกันนะครับเล่น มันต้องไปเจอคนอื่นอีกคนอื่นเล่นแล้วบางทีก็ไม่ฟังเลยประเด็น จะหาตีเล่นก็ ยากนะครับพอแรงสูงแล้ว หาเพื่อนเล่นด้วยยากมากนะครับ HON เสียงวะเสียงแก้วกาแฟวะ ทำไมมันหมดยากจังวะตัวเนี่ย โอ้ยกล่อง คือผมรู้สึกว่า ผมได้ skin เยอะมากเลยนะแต่เป็น skin POG เยอะมากเลย เราไม่กอนะครับเราไม่กอทั้งนั้นเราเปิดแบบเรียวๆเลย ได้อะไรกันโอ้โห ได้ตัดส่งของเลย ได้ชื่อสีก็ตัดส่งของเยอะมากนะครับ ไว้กองเงินมา โอ้โหแอนโด POG ครับป่ะเนี่ยเมื่อกี้ ลงกล่องทองบ่อยจัดนะ กล่องเพชรมามั่งดิเฮ้ย เงียบแล้วนี่ อาบาดอนเอ้ยอาบาดอนผมยังไม่ครบทุกร่างว่ะผมซื้อครบหมดแล้วนี่ เอาแล้วผมกรอบม่วงนะครับ เล่นบ่อยนะตัวแม่งเล่นง่ายจัดเลยอาบาดอนเนี่ย ใครเล่นอาบาดอนไม่เกิดเนี่ยมึงไอ้เหี้ย ไม่มาวะ สุดยอดอะดอนแม่งเล่นง่ายมากเลย โอ้โหหลอด ร่าง900เหรอเมื่อกี้ใช่ป่าวะ แต่ก่อนนี้เรียกร่าง900ป่ะหลอดร่างเมื่อกี้ เสียงอีกแล้ว โอ้ได้เสียงมาเยอะมากเลยเนี่ย ได้จำได้ว่าได้มาประมาณ2เสียงแล้ว โอ้โหเพชรสเลดดวงครับดวง ร่างแมงปอ จะเปิดโคตรนานอะ ดูเหมือนแป๊บเดียวแต่นานแล้วนะเรานั่งเปิดมาสักพักกันหนึ่งนะท่านผู้ชมก็เอาไปดูแล้วกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับสำหรับการเปิดครั้งนี้สำหรับผมเนี่ย ถ้ามีโกอยู่มารู้อย่างนี้ดีกว่าเชื่อผมดิ ไปอีก ลงตั๋วมายังไว กล่องทองมันไม่กล่องทอง ไอ้เหี้ยไอ้กล่องกลางนี่เหมือนมันล็อกแค่สัตว์พาหนะไว้ผมเลย ไม่มีอย่างอื่นเลย ดู มันลงอีกทีเนี่ยเอ้ยกล่องเงินวะ ชื่อเสียงอะไรไหม อุ้ย EA มา ES มา เซอร์สเบนซิคอม เอ้ย มาวะ ขอแจ่มๆมาละเคนล่าง900ครับผม โอ้โห สมัยก่อนเล่นล่าง900นะ ยิ้มไหมถ้าเป็นแต่ก่อนนะเป็นเซิร์ฟกันหน้านี่ผมยิ้มละ แอคเลยอ่ะไอ้เหี้ยเปิดได้900มาจะหมดแล้วนะครับ รอบ น่าจะได้อีกรอบหนึ่ง ได้2รอบแล้วอย่างเงี้ย ไปลงกล่องทองดีป่ะ จะได้เปิดเยอะๆเลย เจ๊ง โอเค ก็ถ้าลงกล่องก็รอบนี้ก็น่าจะจบแล้ว เรียบร้อยนะครับ ก็ หวาน ก็หลักๆเนี่ย 2,000 โก โอ้โห คุ้มนะ เปิดได้หลาย skin อยู่ ก็คลิปนี้ก็วันนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำ เปิดให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวพันหน้าเหลือ 3,000 เดี๋ยวเปิด 3,000 ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ